แห่งความจริงจะอยู่เคียงข้าง
สวัสดีครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง Y A Ming Channel นั่นเอง ตอนนี้เราจะมาปั้นคุกกี้เพียวทุยคุกกี้เพียววานิลากันนะครับผมคุกกี้เพียวเวอร์ชัน Awake นะครับสำหรับความสามารถของนางนะครับ นางสามารถเพิ่มเลือดให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ทั้งหมดเลยนะครับ ตามพลังชีวิตสูงสุด และนางก็สามารถอ่ามีโล่พลังชีวิตตามพลังชีวิตได้นานถึงสิบวินาที แถมสามารถลบล้างพลังชีวิต ทุยอ่าสามารถลบล้างโล่พลังชีวิตของศัตรูได้ตามพลังชีวิตอีกแล้วเห็นไหมครับผมมีเอฟเฟกต์ลดความบาดเจ็บตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่นางสามารถ เออสามารถฟื้นคืนชีพเพื่อนร่วมทีมได้หนึ่งครั้งนะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆ แล้วก็มีการโจมตีนิดหน่อยนะครับ แต่จุดนั้นอย่าไปสนใจเพราะว่าเอาสายรักษามาโจมตีคงไม่มีใครเข้าทำกัน เป็นพลังชีวิตกันนะครับผมรับรองพยายามตีเป็น cool time ไม่ลด debuff ไม่ก็เป็นพลังโจมตีนะครับผม แต่ถ้าเจอคุกกี้อย่างโจมตีไกลหรือว่าสายระเบิดอะไรประมาณนี้นะครับผม ลองเปลี่ยนเซตเป็นลดความเสียหายดูนะครับ เพราะว่าข้อเสียของนางจุดหนึ่งเลยก็คือ นางอ่อนแอมาก นางถูกการโจมตีสายระยะไกลสามารถตายได้ทันทีเลยถ้าคุณปั้นเลือดมาน้อยจริงๆ